ใครที่ชอบสีสดๆเนี่ยไม่ควร สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันนะครับ สีสันโดนใจครับ ก็เราไปดูรถกันเลยนะครับ ว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับ สำหรับคันนี้ครับ ford fiesta ปี สองพันสิบสอง ครับ ไปครับ นี่เป็นไงล่ะครับ ford fiesta หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ สวยๆ สีสดๆ นะครับ บอกเลยว่าสีนี่สวยมากนะครับ นี่เราให้ดูตัวรถกันก่อนนะครับ ตัวรถสวยๆนะครับ เป็นตัว ห้า ประตูแฮชแบ็กนะครับ เก๋ง ห้า ประตูนะครับ บอกแล้วรุ่นนี้นะครับ สวยมากนะครับ และทีเด็ดของเขานะครับ คือส่งเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ใครจะชอบรถส่งสบายๆ ส่งเบาๆนะครับ ซื้อไปใช้กันส่งเบาๆนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ford fiesta หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะ เนี่ยดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ มาจอดถ่ายกลางแดดรีวิวให้ดูกันเลยนะครับ ว่าสีเขาสดมากขนาดไหนครับ สวยๆ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ อันนี้แม็กเพิ่งลงนะครับ เพิ่งจับถนนเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปซูมดูรายละเอียดของตัวรถกันสักหน่อยนะครับ นี่ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าสวยๆ นี้มีสเกิร์ต แต่งรอบคันด้วยนะครับ สปอตไลท์คู่หน้าก็มีนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโคม multi-reflector นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็มีการตัด ลวดลายโครเมียมนิดหน่อยนะครับ สีสดๆนะครับ ตรงข้างเขาก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวกระจกด้วยนะครับ นี่สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สวยๆขนาดนี้ สปอร์ตมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แม็กขอบ สิบห้า นะครับ พร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ใหม่ๆ เพิ่งจับลงพื้นเป็นครั้งแรกนะครับ เมื่ออยู่กับเรานะครับ บอกเลยว่าได้ไปนี่คือ ไม่ต้องไปหาเปลี่ยนยางให้วุ่นวายครับ เราจัดการให้หมดแล้ว กันสาดประตูก็มีนะครับ สี่บานเลยนะครับ ด้านท้ายโอ้โหสวยๆครับ ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ parking นะครับสามจุดด้วยกันนะครับ ดูภายนอกกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับ Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะครับ สีนี่ครับภายในของเขา เนี่ย ข้างนอกก็ดูดีข้างในนี่ยิ่งกว่าข้างนอกนะครับ ดูดีมาก สภาพใหม่ๆนะครับ นี่เลย สภาพใหม่ๆ สะอาดสะอาดนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โห สภาพสวยๆใหม่ๆเลยครับ นี่ห้าประตู นี่ด้านท้ายครับ โอ้โห ช่องเก็บของใหญ่มาก นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ สภาพใหม่นะครับ ริ้วรอยน้อยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับ เบาะผ้านะครับ ดูครับ สภาพเบาะดูดูโอ้โห ยังเป็นทรงเช้งเดะอยู่เลยนะครับ เช้งเดะมาก อ่านี่ครับ นี่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ ผมดูแล้วนะครับ จาก ประสบการณ์และเรื่องราวนะครับ ก็ รถคันนี้ส่วนมากจะนั่งกันสองคนนะครับ ซ้ายกับขวาด้านหลังก็ จะไม่ค่อยมีผู้โดยสารสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อืม อ่า นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกนะครับ เนี่ยแบบจอยสติ๊ก แบบจอยสติ๊กอย่างนี้ครับ อันนี้สวิตช์ควบคุมกระจกสี่ประตูนะครับ นี่ครับเบาะของเขา เป็นเบาะผ้าแบบมีลวดลายนะครับ อ่ะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับมือนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยก็มี multi นะครับ ไว้คุมเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ นี่ให้ดูเลขไมล์สักหน่อยครับ แสนหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสามกิโลเมตรนะครับ ถ้าเล่น Ford Fiesta ต้องเล่นเครื่องพันห้าครับ เครื่องพันห้านี่คือเครื่องในกระแสครับ เล่นพันห้าดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เป็นเครื่องเล่นจากโรงงานนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ ตรงนี้เป็นระบบปรับอากาศ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ไม่มีเก๊ะเก็บของนะครับ ไม่มีเก๊ะกลางนะครับ มีแค่ช่องวางแก้วนะครับ เป็นช่องๆอย่างนี้นะครับ ส่วนช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านนี้นะครับ อ่า ก็มีกระจกให้นะครับ ด้านซ้าย บังแดด มีทั้งสองข้างเลยนะครับ รถมือป้ายแดงมือเดียวนะครับบอกเลยคันนี้ มือเดียวป้ายแดงครับ ที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็เป็นแบบพับ หกสิบ สี่สิบ นะครับ สามารถพับแยกนะครับ ถ้าเราจะใส่สัมภาระชิ้นใหญ่ๆนะครับ สามารถพับได้นะครับ จุดนี้ครับ พับแยกได้ กว้างๆครับ เอาไปนอน แคมปิ้งได้นะครับ นอนในรถ ดัดแปลงในรถนิดหน่อยก็สามารถนอนในรถได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ อ่า เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับ สำหรับ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ ตอนซื้อเข้ามานี่ก็มีฝุ่นมีอะไร อันนี้คือเราทำความสะอาดให้แล้ว สภาพสวยๆเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยส่งเบาๆเพียง สามพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ส่งต่อเดือน สามพันเก้าร้อย บอกเลยว่าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับ ฟรีดาวนะครับ เมื่อวานผมก็จัดไปคันนึงครับสำหรับ Ford Fiesta เครดิตดีมากครับ ฟรีดาวกันไปเลยนะครับ ถ้าใครจะเข้ามาดูรถทดลองขับรถตัวจริงนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับ เพชรคาร์เซ็นเตอร์ สาขามุมไฟแดงสี่แยกโรบินสันกำแพงเพชรนะครับ อ่า ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆมาแนะนำอีกนะครับ ยังไงก็ รอติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ